ทำไมคะ
เดี๋ยวพี่รอบนอกกรุณาเว้นระยะห่างคนละ2 เมตรนะครับ
ว่าเขาห่างเกินไปหรือเปล่า
ห่างไปห่างไป
ทำไมเข้ามาได้
เว้นระยะกับพวกในอะ
ทำไมคะ
ไม่ต้องกลัวแถวนี้จริงๆแล้วนพรัตน์นี่อยากจะมาแต่ไม่ค่อยได้มา
ทำไมอะ
ค่ะ
ไม่มีใครหาก็มาไงอะ แล้วเวลาเขาหาก็ติดงานที่อื่นก่อนไง
สถานการณ์มันไม่ค่อยดี
แต่ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมครับท่านมาชมคืนนี้ไม่ต้องกลัวเลยนพรัตน์จะทำการแสดงท่านจะไม่ผิดหวัง
เป็นไง
ค่ะ
แต่ว่าทางวัดจะผิดหวังอะ
อ้าว
ทำไม
ไม่ผิดหวังหรอก
ฮะ ไม่เป็นจังหวะช่วงโควิดพอดี
เขาเว้นระยะห่างคนก็
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เลยดูน้อย
เดี๋ยวปีหน้าขอแก้ตัวมาใหม่นะครับ
ปีหน้าขอแก้ตัวนะครับแล้วก็ปีหน้าขอเป็นตัวละ20นะครับ
แต่
ทำไมรถมันเยอะจัง
มาดูเราคุ้มค่าใช่ไหมคะ
คุ้มข้างเลย เราจะถูกสายส่งมุกให้เล่นไม่เล่นซะละ
คุณนี่ก็
เอางี้ดีกว่า
เอายังไงคะ
จริงๆก็ใจคอไม่ค่อยดีช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนดวงไม่ดีเมื่อเย็นมาก็ต้องไปไหว้พระก่อน
ทำไม
มันจะสบายใจไงบางทีทำอะไรไม่ค่อยมั่นใจอ่ะแทงหวยก็เฉียดไปเฉียดมา เล่นงานก็นั่งมานั่งลุ้นว่างานจะโดนคืนตอนไหนว่าหาเดี๋ยวนี้ ไม่ได้ลุ้นเดือนตอนเดือนนะตอนนี้ชั่วโมงต่อชั่วโมงเลย
ถูกต้องเราต้อง
เล่นไปไม่จะหาหรือเปล่า
กูว่าเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะไอ้นี่หรอก
แล้วพรุ่งนี้ลิเกดังด้วย
ทำไมคะ
สองเทพบุตรสุรเชษฐ์
ส่วนที่รัก
เฮ้ย ผมที่นะ
สุดที่รัก
คนบ้าอะไรสุดเช็ด
ลิเกลูกหลาน
อ๋อ
กูว่าเนอะมึงนั้นเป็นที่โง่เฮงมากกว่า
โกเฮงไปเกี่ยวอะไรวะ
คนสมัยนี้ก็ต้องดูโง่เฮงมึงชื่ออะไร
สต๊อป
สต็อป
เป็นลูกคนสุดท้อง
สต็อปแปลว่าหยุด
ใช่
ชื่อมึงไม่ดีเลยสต็อปแปลว่าหยุดดูที่ไหนโรงพยาบาลก็ไม่ค่อยจะได้เพราะฉะนั้นมึงต้องเปลี่ยนชื่อสิ
ก็เปลี่ยนชื่อเกี่ยวเหรอ
เปลี่ยนชื่อต้องเกี่ยวสิเปลี่ยนชื่อแบบสัตว์
ฮะ
เชื่อกูสิไอ้สัตว์
อ้าวนี่มึงด่ากูไงอ่ะ
เปลี่ยนชื่อแบบสัตว์เปลี่ยนชื่อ
ไม่ได้อยากเปลี่ยนชื่อแบบสัตว์มึงไม่เห็นแล้วนักร้องดัง
เดี๋ยวก่อนหยาบคายหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่ได้อยากมึงไม่เห็นเหรอ
เปลี่ยนชื่อแบบสัตว์แล้วดวงจะดีจะร่ำรวย
ดวงจะดีจะร่ำรวย
มันเกี่ยวยังไง
อ้าวมึงไม่เห็นเหรอนักร้อง
นักร้อง
กุ้งสุธิราช
นี่ลิเกด้วย
หนูมิเตอร์
นี่
ไม่ใช่
จิ้งหรีดขาว
นี่ก็ลิเก
ก็ไม่ส่วน
กระแตกระต่าย
นี่
เป็นไงชื่อ
ชื่อดังทั้งนั้นเลย
เป็นไงชื่อดัง
อ๋อ
ชื่อ
ทั้งนั้น
ชื่อ
สัตว์
เลย
ดวงแก้วเป็นไง
มันไม่เกี่ยว
อ๋อขอโทษ
ไม่มี
เพราะฉะนั้นมึงต้องเปลี่ยนชื่อแบบสัตว์
อ๋อแล้วจะดีเหรอ
และจะดีขึ้นและจะไม่เหมือนใคร
อย่างนี้ก็ชื่อกุ้งไหม
ไม่แบบชื่อซ้ำก็ทำไมไม่เอา
ไม่ต้องชื่อซ้ำ
ไม่ชื่อซ้ำใคร
ชื่อใหม่
ชื่อใหม่คนดูจำได้ แล้วก็ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือน
เราต้องชื่ออะไรดี
ไอ้เหี้ย
ว่าเฮ้ยเข้าหูดีกว่า
สั้นๆอ้าว
ใช่เหรอ ไม่ได้หลอกด่าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้หลอกนะชื่อไอ้เหี้ยแล้วมึงจะดัง
ไม่ได้หยาบใช่ไหม
ไม่ได้อยากไม่เชื่อมึงลองแนะนำตัวแนะนำตัว
สมมติว่ากูเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อแล้ว
สวัสดีครับทุกท่านที่มานั่งชมอยู่วันนี้
ค่ะ
ขอบคุณน้ำใจทุกท่าน ที่มานั่งชมเฮีย
นั่นไง
เฮียมีความสุขมากครับที่ทุกท่านให้ความเมตตา
สั้น
ถ้าเกิดว่าเฮียมีโอกาส เฮียจะไปขึ้นบ้านท่านทุกคนเลยครับ
ยังไม่สนิทยังไม่สนิทยังไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปใช่ไหม
ไม่ต้องไป
แล้ววันนี้ เฮียไม่ได้มาคนเดียวครับ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนเฮียทั้งนั้น
ไม่เกี่ยวกัน
มาคนเดียว
เฮ้ยมันไม่ดีมันน่าเกลียดอ่ะฮะ
ดี มันดี
เฮ้ยถือว่าดีว่ะ
แล้วก็จะจำชื่อกูได้เหรอ
อ้าวจำได้ชื่อจำได้คำเดียวเนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวกูจะซาวเสียงให้ดู
ทดสอบเลย
ทดสอบเลย
อ่ะ
เดี๋ยวนะคะหนูนับ1 ถึง 3แล้วเรียกพร้อมกันนะคะ
เรียกพร้อมกันแม่
1 2 3
ไอ้เหี้ยเว้ย ทำไมคนนั้นเน้นจังอ่ะ
อย่างนี้อย่างนี้กูชอบอย่างนี้ครับ
เอาเขาจำได้นะ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อย่างนี้ชอบ
ว่าเขาหลอกด่ากูมากกว่า
เขาจำได้เขาจำได้
ดีนะไม่เป็นไรเราไม่ได้มาคนเดียว
แม่นะ
ทำไมคะ
ไง
เรามีหัวหน้า ดี
หัวหน้านี้ไม่เกี่ยวเขา
หัวหน้าดี
เตรียมจะชอบ
โธ่จะบ้าเหรอ
อะไรคะคุณมองหา
อ้าวไม่ออกเรือก็ยังไม่มี
เฮ้ย
ไม่สนใจเหรอไม่
เดี๋ยวก่อนสิ
ไม่เป็นไร
สนใจแม่ยานางเราบ้างเหรอ
ไม่เป็นไรจับวันนี้ขยับหน่อยไม่เท่ากันขยับหน่อยไม่ใช่คิ้วมึงอะไม่เท่ากันขยับหน่อย